You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ครับบอมสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับนักลงทุนในฝั่งของตัวผลกระทบนะครับหากว่ารัสเซียกับยูเครนนะครับมันมีการ economic sanction ลากยาวนะครับแล้วก็สะท้อนสมมติฐานของราคาน้ำมันดิบที่พี่ปุ๊มีการปรับตัวขึ้นมาและนะครับในช่วง 1-2 สัปดาห์ข้างหน้าที่เรามีการประมาณการกันไว้ว่าเราก็อาจจะเห็นทั้งในฝั่งของภาคเอกชนแล้วก็กนง.แล้วก็ภาครัฐอาจจะมีการ downgrade GDP ลงนะครับวันนี้เราเคยเลยมาเปิด sensitivity analysis ก่อนล่วงหน้านะครับว่าผลกระทบตรงนั้นจะส่งผลต่อ GDP เงินเฟ้อและ EPS บ้านเราในเชิงไหนกันบ้างเชิญพี่บิ๊กเลยครับ
ได้ครับบอมขอบคุณมากก็ ตอบคำถามคุณบอมก่อนนะฮะว่ารอบนี้เนี่ยเราทำ sensitivity หลักๆเนี่ยมี3ตัวเลขที่เราหมุนนะฮะอันแรกคือราคาน้ำมันเนี่ยพี่ปูปรับขึ้นมาละนะครับจาก69เหรียญ70เหรียญเนี่ย ขึ้นมาเป็น95นะครับตัวนี้เป็น fact เกิดขึ้นไปละ อันที่2เนี่ย GDP นะครับตอนนี้ทาง KR นะครับกำลังเตรียมที่จะ downgrade นะครับตัวเลขเดิมที่ทำคือ 3.7 นะครับ 3.7 เนี่ยเรายังไม่รู้เป็นเท่าไหร่แต่ว่าเราลงมาเหลือ2นะครับตัวเลขที่3เนี่ยอันนี้ค่อนข้างเหวี่ยงนะครับตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับเดิมเนี่ยเราทำอยู่ 8.6 ล้านคนในปีนี้ นะครับเราลองปรับลงมาแบบเขาเรียกว่าเท่า KBank เลยนะฮะก็คือ3ล้าน นะครับเราลองแค่3ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขหลักนะฮะแล้วก็ถามนักวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดสมมติฐานที่เกิดขึ้นเนี่ย กำไรนะฮะของแต่ละบริษัท ได้รับผลลบผลบวกยังไงบ้างเพราะว่าต้องไม่ลืมนะครับว่าผลลบเนี่ยเมื่อกี้เราพูดไปแล้วแต่ว่าบางบริษัทเนี่ย มีความสามารถที่จะปรับราคาขายได้เราก็ถาม2มุมเลยคือทั้งในแง่ของ คอสที่เพิ่มขึ้นนะฮะรายได้ที่หายไปจาก GDP ที่ลดลงหรือว่านักท่องเที่ยวที่ลดลง แล้วถ้าก็ถามบริษัทนักวิเคราะห์ต่อว่าแล้วบริษัทปรับราคาได้ไหมนะถ้าปรับได้ก็จะได้รับผลกระทบน้อยลงไปหน่อย นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ครับบอมเรื่องแรกนะครับต้องบอกว่าถ้าเราดูภาพรวมเลยเนี่ยจริงๆกำไรของ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่ลงนะครับจริงๆบวกขึ้นมา 1.4% นะครับ 1.4% ที่บวกขึ้นมาแต่ว่าถ้าไปดูไส้ในเนี่ยมี sector เดียวครับที่บวกเด่นคือพลังงาน นะฮะกำไรของพลังงานจะบวกขึ้นมา 33% นะฮะจากการปรับราคาน้ำมันจาก70เหรียญไป95เหรียญ นะครับถ้าเราหักนะฮะพลังงานออก เราพบว่ากำไรของ sector ที่เหลือนะครับจะติดลบโดยรวมนะครับโดยเฉลี่ยนะฮะ 8% นะครับ
โอ้โห
8% เนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ แบ่ง 8% เนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนนะบอกก็คือเรื่องแรก cost นะที่เพิ่มขึ้นนะฮะ GDP ในภาพรวมที่ลดลงนะฮะนักท่องเที่ยวที่ลดลงเนี่ยอันเนี้ยเป็นผลลบนะประมาณ 10% นะครับแต่นะครับบางบริษัทเนี่ยปรับราคาขายได้ตรงนี้ช่วยได้บ้างนะฮะช่วยได้ประมาณสัก 2% นะครับ คือถ้าเราพูดให้ลงรายละเอียดและให้เห็นภาพเนี่ย นักลงทุนจะยังเห็นนะฮะว่าตอนนี้ EPS ของตลาดในบลูมเบิร์กเลยนะ ยังขึ้นอยู่นะบอมเพราะว่า คนไล่ปรับกลุ่มพลังงาน โดยเฉพาะกลุ่มโรงกลั่นที่ได้กำไรจาก
ใช่
stock gain แต่พอหลังจบไตรมาส 1 ปุ๊บเนี่ย
ใช่ครับ
เราจะเห็น EPS ถูกไล่ downgrade ละ นะครับอันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากที่ผมอยากจะย้ำให้กับนักลงทุนได้ทราบว่ารอบนี้เนี่ย เราจะต้องเจอ cycle ของการ downgrade ก่อน นะครับแล้วถ้าเราไปเจาะดูไส้ในนะครับว่า sector ไหนโดนหนักบ้างนะครับเราพบว่าก็กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่ต้นทุนขึ้นแรงนะฮะแล้วปรับราคาขายได้น้อยเนี่ยอันนี้โดนหนักนะครับก็จะมีอย่างเช่น sector transport นะครับ sector รับเหมานะครับ sector ถุงมือยาง นะครับแล้วก็ sector โรงไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะในส่วนของโรงไฟฟ้าSPP นะพวกนี้โดนหนัก sector ที่เหลือเนี่ยก็โดนแบบ ในกรอบที่อาจจะลดลงมาหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าโดนกันทั่วหน้านะครับแล้วก็จะมี sector หนึ่งที่ไม่พูดก็ไม่ได้คือ sector ท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าถ้าตัวเลขนักท่องเที่ยวลดลงจาก 8.6 เนี่ยเหลือ 3 ล้านเนี่ย เราคาดว่ากำไรจะหายไปคือจากกำไรจะกลายเป็นขาดทุนแหละก็คือหายไป 140% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพตรงนี้ผมมองว่าจะเป็นตัวกดดันนะฮะกำไร ภาพของตลาดในไตรมาส 2นะครับก่อนที่นะครับเราจะไปดู กันอีกทีหนึ่งในช่วงครึ่งปีหลังเพราะว่าอันนี้เราพูดเรื่องแย่ทั้งหมดก็ไม่ได้สักทีเดียวเพราะว่าต้องไม่ลืมนะครับว่า รัฐบาลเองเตรียมที่จะ downgrade ตัวของไอ้ตัวโควิดเนี่ยเป็น endemic แล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเปิดประเทศเต็มที่ในวันที่1กรกฎาคมก็คือว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยไม่ต้องเขาเรียกว่าทำ ATK RT-PCR อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพบวกเนี่ยผมว่าคงครึ่งปีหลังแต่ว่าตอนนี้เรากำลังเข้าไตรมาส 2ที่เป็นช่วงของการถูก downgrade นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเหนื่อยครับถ้าเราดูจากภาพนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวอมต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแต่ลบอย่างเดียวนะบวกก็มีก็คือว่าถ้าเราไปดู sector ที่บวกเนี่ยนอกจากพลังงานนะครับก็ยังมีอีก2 sector ที่บวกก็คือเรือเทกองนะครับเพราะว่าการที่รัสเซียเนี่ยกับยูเครนเนี่ยถูกแบนนะครับขออภัยนะครับรัสเซียถูก sanction เนี่ยเนื่องจากรัสเซียเป็นผู้ส่งออกตัว commodity เป็นหลักเนี่ยก็จะทำให้หลายๆประเทศมีการเร่งสต็อกสินค้านะครับแล้วก็ route ในการขนส่งเนี่ยมันไกลขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเรือเทกองเนี่ยเพราะตัวของเรือขนาดเล็กนี่ได้ประโยชน์นะครับแล้วอีก sector นึงที่ได้ประโยชน์ก็คือโรงไฟฟ้าrenewable นะครับเพราะว่าค่า FT เนี่ยปรับขึ้นนะครับเขาได้ประโยชน์แต่ว่าต้นทุนเขาเท่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย renewable energy ก็เป็นอีก sector นึงที่ได้ประโยชน์ครับปอม
ครับโอ้โฮแล้วต้องบอกว่า ผมแนะนำนักลงทุนอย่างงี้นะครับคือถ้าใครเป็นนักลงทุนของกสิกรเราเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าคุณควรอย่างยิ่งเลยนะ จบรายการเนี้ยโทรไปหา marketing ของคุณนะ LINE ไปก็ได้นะแล้วขอ paper ฉบับเนี้ยไปอ่าน นะครับเพราะผมเชื่อว่าเป็น paper ที่เราทำออกมาเป็นน่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะครับเพื่อดูผลกระทบนะครับซึ่งเรากำลังจะบอกว่าถ้า เราปรับราคาน้ำมันจากพี่ปูขึ้นน่ะหลายคนจะบอกว่าเฮ้ย EPS มันไม่ลงนี่ ทุกคนอาจจะมองจบแค่นั้น แล้วก็เขียน headline แค่นั้นว่ามันไม่ลง ซึ่งมันก็ไม่ลงจริง พี่บิ๊กก็บอกว่าบวกประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆ EPS แต่ถ้าเราดูใน sector ที่เราไม่นับพลังงาน sector เดียวอะครับเพราะพลังงานมัน weight มา 30% นะครับของ EPS บ้านเราอะ แต่ถ้าเราไม่นับนะครับ sector อื่นนี่คือโดนแบบหนักนะนักลงทุนหนักขนาดแบบเซ็ตลบลงไปประมาณ 8% EPS อะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะถ้าเราไม่นับ sector พลังงาน นะครับแล้วก็แต่ละ sector ที่โดนเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็คือต้องบอกว่าโดนเพราะว่าต้นทุนขึ้นแต่ปรับราคาขายไม่ได้ ซึ่งอันนี้มันสะท้อนความอ่อนแอเชิงโครงสร้างของประเทศไทยที่อยู่ในโซนของ Old Economy Value Add ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันว่าตอนนี้ EPS มันอัปเกรดจากธนาคารอยู่ฝั่งจากพลังงานอยู่ฝั่งเดียว แต่หลังจากนั้นไตรมาส2เนี่ยระมัดระวังว่ากลุ่มอื่นๆจะโดน downgrade ลงมา แล้วก็อาจจะส่งผล ต่อเชิงโครงสร้างนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่แปลกถ้าใครจำได้ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมเคยเปิด scorecard อันนึงให้กับนักลงทุน แล้วผมเคยบอกกับนักลงทุนว่าถ้าเป็นเรื่องเฟดอ่ะผมเชื่อว่าบ้านเราอ่ะไม่ได้น่ากังวล แล้วเราอยู่ในโซนเขียวแบบอ่อนๆด้วยซ้ำเพราะว่าจากวันนี้ เพิ่มมา 8 ปีจากรอบก่อนที่เฟดเขา hawkish รอบนี้บ้านเรามี buffer ค่อนข้างเยอะ นะครับแต่ถ้าในเชิงของรัสเซียบ้านเราถ้าแล้วมันเป็น economic sanction ในระยะยาวบ้านเรานี่ถือว่าอ่อนมาก นะครับถ้าใครจำได้ผมเคยเปิด scorecard และอันเนี้ยมันเป็นการสะท้อนภาพเหมือน scorecard ออกมาจริงๆ ผ่านตัวเลขทั้ง GDP และ EPS ว่าบ้านเราได้รับผลกระทบเต็มๆจากเรื่องนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่นหุ้นนะครับคุณก็ต้องดูแล้วว่าไตรมาส1ผ่านมาแล้วบาง sector อาจจะยังไม่รับผลกระทบแต่ไตรมาส2พวกนี้จะเห็นผลเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลี่ยงถ้าสมมติจะเลี่ยงก็เลี่ยง sector ที่อยู่ในโซนซ้ายที่ผลกระทบเยอะที่ปรับราคาขายไม่ได้และ sector ขวาก็อาจจะยังสามารถทยอยสะสมได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่บิ๊กได้ทำบทวิเคราะห์นี้ขึ้นมานะครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่บิ๊กมากครับ
ได้ครับบอมสวัสดีครับ